ยำไก่ใส่เห็ดนะคะ แล้วก็มีไก่ทอดด้วยค่ะ วันนี้เราทานกันอย่างอร่อยเป็นวันเสาร์นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ทำคลิปอะไรก็ขอให้ปังๆค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแห่งความแห่งครอบครัวนะคะ เราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะวันนี้ก็ วันนี้ก็เช้ากันจ้า <coughs> น้องติวเตอร์ <laughs> ไม่ให้ถ่ายนะคะ ไม่ยอมให้ถ่าย น้องก็กิน <laughs> กินรสช่องไทยก่อนข้าวเนาะนำร่อง <laughs> วันนี้กินได้เยอะเลยนะคะ หลานชายข้าวกับไก่ทอดนะคะ วันนี้พี่เล็กก็มีผัดผักบุ้งไฟแดง ต้ม น้องติวเตอร์ก็กินเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็หิวน้ำนะคะ ร้องขอน้ำเป็นวันเสาร์นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ทำคลิปอะไรก็ขอให้ปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ วันนี้วันดี <laughs> วันแห่งครอบครัว วันนี้วันวันเสาร์นะคะ เพื่อนๆ มาทานข้าวนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแห่งความแห่งครอบครัวนะคะ เราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะ ยำไก่ใส่เห็ดนะคะ แล้วก็มีไก่ทอดด้วยค่ะ วันนี้เราทานกันอย่างอร่อยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแห่งความแห่งครอบครัวนะคะ เราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะ คุณปู่ก็หยิบน้ำให้ทาน ทานข้าวทานขนมวันนี้ได้หลายอย่างข้าวกับไก่ทอดนะคะ วันนี้พี่เล็กก็มีผัดผักบุ้งไฟแดง ต้มข้าวกับไก่ทอดนะคะ วันนี้พี่เล็กก็มีผัดผักบุ้งไฟแดง ต้มเมื่อวานซื้อเห็ดภูฐานมาต้มยำค่ะ อร่อยค่ะไปเติมข้าวจานที่สองนะคะ กินข้าวจานแรกหมด เติมอีกหนึ่งจาน คงจะอร่อย วันนี้ก็ วันนี้ก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ <laughs> พี่เล็กก็กินข้าวเติมข้าวจานที่สองนะคะ กินข้าวจานแรกหมด เติมอีกหนึ่งจาน คงจะอร่อย วันนี้ก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ <laughs> พี่เล็กก็กินข้าวเป็นวันเสาร์นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะทำคลิปอะไรก็ขอให้ปังๆค่ะสวัสดีค่ะ เติมข้าวจานที่สองนะคะ กินข้าวจานแรกหมด เติมอีกหนึ่งจาน คงจะเป็นวันเสาร์นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะทำคลิปอะไรก็ขอให้ปังๆค่ะสวัสดีค่ะ เติมข้าวไปสองจานแล้วนะคะ <laughs> ใครยังไม่ทานข้าวหรอมาเลยจ้า <laughs> ทานด้วยกันอร่อยของเขานะคะ เพื่อนๆ วันนี้พี่เล็กส่วนมากพี่เล็กต้มไก่ก็จะใส่เห็ดด้วยนะคะ ใส่เห็ดอ่างเลยนะคะ มีรสช่องไทยด้วยนะคะ น้องติวเตอร์ก็ทานรสช่อง คุณปู่ก็หยิบน้ำให้ทาน ทานข้าวทานขนมวันนี้ได้หลายอย่าง วันนี้วันดี <laughs> วันแห่งครอบครัว วันนี้วันวันเสาร์นะคะ เพื่อนๆ มาทานข้าวเช้ากันจ้า <coughs> น้องติวเตอร์ <laughs> ไม่ให้ถ่ายนะคะ ไม่ยอมให้ถ่าย น้องก็กิน วันนี้วันดี <laughs> วันแห่งครอบครัว วันนี้วันวันเสาร์นะคะ เพื่อนๆ มาทานข้าวยำไก่ใส่เห็ดนะคะ แล้วก็มีไก่ทอดด้วยค่ะ วันนี้เราทานกันอย่างอร่อยเช้ากันจ้า <coughs> น้องติวเตอร์ <laughs> ไม่ให้ถ่ายนะคะ ไม่ยอมให้ถ่าย น้องก็กินไปเติมข้าวจานที่สองนะคะ กินข้าวจานแรกหมด เติมอีกหนึ่งจาน คงจะเอาข้าวเติมข้าวไปสองจานแล้วนะคะ <laughs> ใครยังไม่ทานข้าวหรอมาเลยจ้า <laughs> ทานด้วยกันนะยำไก่ใส่เห็ดนะคะ แล้วก็มีไก่ทอดด้วยค่ะ วันนี้เราทานกันอย่างอร่อยเช้ากันจ้า <coughs> น้องติวเตอร์ <laughs> ไม่ให้ถ่ายนะคะ ไม่ยอมให้ถ่าย น้องก็กิน <laughs> กินรสช่องไทยก่อนข้าวเนาะนำร่อง <laughs> วันนี้กินได้เยอะเลยนะคะ หลานชายค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแห่งความ แห่งครอบครัวนะคะ เราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแห่งความ แห่งครอบครัวนะคะ เราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะข้าวเติมข้าวไปสองจานแล้วนะคะ <laughs> ใครยังไม่ทานข้าวหรอมาเลยจ้า <laughs> ทานด้วยกันนะ เมื่อเมื่อวานซื้อเห็ดภูฐานมาต้มยำค่ะ อร่อยค่ะ ไปเติมข้าวจานที่สองนะคะ กินข้าวจานแรกหมด เติมอีกหนึ่งจาน คงจะเป็นวันเสาร์นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ทำคลิปอะไรก็ขอให้ปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ ยำไก่ใส่เห็ดนะคะ แล้วก็มีไก่ทอดด้วยค่ะ วันนี้เราทานกัน อย่างอร่อยอะไรเติมข้าวจานที่สองนะคะ กินข้าวจานแรกหมด เติมอีกหนึ่งจาน คงจะอร่อย <laughs> กินรสช่องไทยก่อนข้าวเนาะนำร่อง วันนี้ กินได้เยอะเลยนะคะ หลานชาย <laughs> กินรสช่องไทยก่อนข้าวเนาะนำร่อง วันนี้ กินได้เยอะเลยนะคะ หลานชาย วันนี้ก็นะคะ วันนี้ก็เป็นวันแห่งความ แห่งครอบครัวนะคะ เราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะ ข้าวกับไก่ทอดนะคะ วันนี้พี่เล็กก็มี ผัดผักบุ้งไฟแดง ต้มในเติมข้าวจานที่สองนะคะ กินข้าวจานแรกหมด เติมอีกหนึ่งจาน คงจะเอาข้าวกับไก่ทอดนะคะ วันนี้พี่เล็กก็มี ผัดผักบุ้งไฟแดง ต้มข้าวเติมข้าวไปสองจานแล้วนะคะ <laughs> ใครยังไม่ทานข้าวหรอมาเลยจ้า <laughs> ทานด้วยกันนะ <laughs> กินรสช่องไทยก่อนข้าวเนาะนำร่อง วันนี้ กินได้เยอะเลยนะคะ หลานชายเป็นวันเสาร์นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ทำคลิปอะไรก็ขอให้ปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ อร่อยนะคะเพื่อนๆ <laughs> พี่เล็กก็กินข้าวเป็นวันเสาร์นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ทำคลิปอะไรก็ขอให้ปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นวันเสาร์นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ทำคลิปอะไรก็ขอให้ปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันดี <laughs> วันแห่งครอบครัว วันนี้วัน วันเสาร์นะคะ เพื่อนๆ มาทานข้าวข้าวกับไก่ทอดนะคะ อันนี้พี่เล็กก็มี ผัดผักบุ้งไฟแดง ต้มเมื่อวานซื้อเห็ดภูฐานมาต้มยำค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยของเขานะคะ เพื่อนๆ วันนี้พี่เล็กส่วนมากพี่เล็กต้มไก่ก็จะใส่เห็ดด้วยนะคะ ใส่เห็ดเป็นวันเสาร์นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ทำคลิปอะไรก็ขอให้ปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ ยำไก่ใส่